ไปทางใดเนาะ
สวัสดีครับ มา
สบายดี
มาดูวิวสวยๆ ข้างบนนะครับ บนสะพานอยู่ใกล้ๆ กับที่พักเราเนาะ เนี่ย ก่อนพระอาทิตย์ตกนะครับ สวยงามมาก วิวสวยเนาะ เนี่ย วิวสวยสองข้างทางเลยนะ แต่ตรงนู้นน่าจะเป็นพระอาทิตย์ เวลามันขึ้นเนาะ ฝั่งนู้น
โอ้ อาบน้ำอยู่นี่บ่
โอ้
ไฟดับ
ไฟดับ เรามาอาบน้ำอยู่พี้
เย็นเป็นตาอาบอยู่ดอก
ผู้สาว อันน้ำหยังเนี่ย เพิ่นฮ้อง อันซื้อน้ำหยังเนี่ย
ขัวพีด
หึ
ขัวพีด
ขัวพีด แม่นบ่ ขัวพีด
ของพักเขาเอิ้นหยัง
โฮงแฮมมาข้างนี่บ่ อ๋อ อ้ายมาพักนี่แหละ นี่ เฮียนอยู่ ม.ใดแล้วเนี่ย ฮะ
ม.3
อยู่ ม.3 บ้านใด
สบายดี มาถ่ายรูปวะ
เอา
มานั่งหลิ้น มานั่ง
โอ้ อยู่บ้านใดนี่นะ
หนองสะตาว
ฮู้แล้ว ถามมัน เฮาก็
ไปทางใด ทางพุ้น
เด้
อ๋อ อยู่เขตยมราช
ชื่อสาวหยังเนี่ยเนาะ
บ่ เออ บ่แม่นเนาะ มหาไซ
สาวบอนบ่
สาวพร
อันนี้เด้ สาวแว่น
เอ้ย เปลี่ยนชื่อเขา
สาวหยังนะ
นุ้น
นุ้น
สาวนุ้น
อายุเท่าไหร่ละสาวนุ้น
14
14
14 ปี
มานั่งเล่นอยู่นี่ซุมื้อบ่
บางมื้อมา
บางมื้อ
มื้อมา
เลิกเรียนก็มาเล่นอยู่นี่เนาะ ถ่ายรูปบ่ หรือว่ามาเบิ่ง
เบิ่งบรรยากาศ
ชิวๆ เนาะ
บรรยากาศน้องเพิ่นมานั่งเล่น
บรรยากาศมันคือมันก็เหมาะ
เย็นๆ ช่วงนี้
สองฝั่ง
ขอไลน์ผู้สาวบ่
ฮะ
สิบอกนะว่าสิขอเฟซไลน์
แต่ว่าเพิ่นก็มีเลนนะครับ ไว้สำหรับให้คนนั่งนะครับ เป็นแบ่งเลนไว้อยู่เนาะ นะครับ
บรรยากาศยามแลง
อายุเท่าไหร่
ก่อนค่ำ
16 แล้ว
16 ปีป่ะ
สาววอน 16 สาวนุ่นเด้
14 เขาก็บอกอยู่ 14
ก็อยากคุยอีกเนาะ
โอ้
หาแนวคุยอะนะ
เบิ่งเป็นแม่น้ำ โอ้ ลืมชื่อแหละ ป้าเบิ่งเพิ่นเล่นน้ำ เพิ่นมาอาบน้ำ เห็นว่าอยู่เฮือนน้ำไฟดับ
หันน้อยๆ หันมาอีก หันมาอีกหน่อย ยิ้มแน่